คุณภาพเกรด A รถสวยสภาพพร้อมใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟแนนซ์ผ่านรับรถนายหน้ารับเงินครับเวลาทองคำของเรานะครับวันละชั่วโมงเท่านั้นคุณก็สามารถทำงานได้แล้ว
เสี่ยคะถ้าเกิดว่ามีนายหน้าเข้ามาเนี่ยค่ะ การทำงานของเขาเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างคะ
นายหน้าใช่ไหมครับอย่างนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะฮะถ้าวันนี้มีใครเพิ่งเข้ามาในกลุ่มนะครับยังไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไรบ้างง่ายๆเลยอันดับแรกนะครับเข้าไปในโน้ตนะในโน้ตเนี่ยจะมีคลิปวิดีโอสอนเกี่ยวกับการทำงานทั้งหมดนะครับจะแบ่งเป็นหัวข้อต่างๆจะมีรายชื่อเว็บไซต์นะครับเป็นเว็บไซต์ที่ไว้โพสต์ขายรถเราก็ไปสมัครสมาชิกให้หมดทุกเว็บเลยแล้วก็เอาไปเอารูปรถในอัลบั้มในอัลบั้มเนี่ยก็จะมีรุ่นรถปีรถแล้วก็ราคาสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปโพสต์ขายได้เราเอารูปไปโพสต์ขายใส่รุ่นให้รถให้ตรงนะใส่ราคาให้ตรงนะครับแต่ละเว็บเนี่ยจะมีช่องที่ present สินค้าผมอยากให้นายหน้าทุกคนจินตนาการครับว่าถ้าเราเป็นลูกค้าเนี่ยเราจะซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยเราอยากได้อะไรกับรถคันนี้ถ้าเราเป็นลูกค้าแล้วเรามาอ่านที่เราเขียนที่เรารีวิวเนี่ยที่เรา present เนี่ยเราจะซื้อหรือเปล่าถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เรา present ไปแล้วแล้วรถมันน่าสนใจอ่ะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะรถของเราอ่ะคุณภาพเกรด A รถสวยสภาพพร้อมใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะบรรยายยังไงอ่ะให้ลูกค้าเข้ามาอ่านแล้วเกิดความอยากได้รถคันนี้และต้องเป็นคันนี้คันเดียวเท่านั้นอ่ะเราจะ present ยังไงถ้าเกิดเราทำได้รถคันนั้นอ่ะลูกค้าจะตัดสินใจซื้ออย่างแน่นอนวันนี้เหมือนเหมือนเราจะทำให้ลูกค้าชอบรถคันนี้ได้ยังไงอันนี้คือสิ่งที่ยากสำหรับการขายรถแล้วก็ผมอยากให้นายหน้าลองดูครับไม่จำเป็นต้องทำงานทั้งวันเราแค่เลือกเวลาเท่านั้นว่าหนึ่งชั่วโมงที่เราจะทำงานเนี่ยเวลาไหนที่ลูกค้าจะเข้ามาดูรถมากที่สุดเลือกเวลาเวลาทองคำของเรานะครับวันละชั่วโมงเท่านั้นคุณก็สามารถทำงานได้แล้วถ้าเราทำงานเสร็จปุ๊บโอ้โห present ดีมากเลยลูกค้าเข้ามาเจอโทรมาหาเรานะครับพอเรามีลูกค้าแล้วทำยังไงต่อวันนี้ถ้าเรามีลูกค้านะครับเราสามารถส่งลูกค้ามาให้ทีมงานฝ่ายขายได้ทีมงานฝ่ายขายผมที่โน้ตก็จะมีแปะชื่อรายชื่อทีมงานผมอยู่เราอยากส่งลูกค้าให้กับทีมงานคนไหนสามารถติดต่อส่วนตัวไปหาทีมงานคนไหนได้เลยโทรหาบอกว่าผมเป็นนายหน้าครับผมมีลูกค้าอยากได้รถรุ่นนี้รุ่นนี้ครับพี่เดี๋ยวผมจะนัดเข้ามาดูวันนี้วันนี้นะฝากพี่ช่วยดูแลหน่อยอ่าหรือว่าลูกค้าจะเข้ามาดูรถที่เต็นท์เราเนี่ยนายหน้าจะมาด้วยก็ได้มาช่วยกันปิดการขายมาช่วยกัน present ทำให้โอกาสจบการขายเนี่ยได้ง่ายขึ้นพอจองเสร็จปุ๊บจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างจะต้องติดตามอะไรลูกค้าบ้างอันนี้ก็ช่วยกันประสานงานระหว่างฝ่ายขายของเต็นท์และก็ทีมงานนายหน้าช่วยกันประสานงานกับลูกค้าและก็ให้จัดไฟแนนซ์พอจัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถนายหน้ารับเงินครับนะอันนี้คือขั้นตอนการทำงานคร่าวๆนะนายหน้าท่านใดนะครับที่อยากจะมาถ่ายวิดีโอที่เต็นท์ใครอยู่ใกล้สาขาไหนอยากมาถ่าย present สินค้าด้วยตัวเองก็สามารถติดต่อทีมงานฝ่ายขายผมได้ว่าขอนัดเวลาเข้ามาถ่ายรูปรถหน่อยได้ไหมขอนัดเวลาเข้ามา present รถหน่อยได้ไหมสามารถเข้ามารีวิวสินค้าในเต็นท์ได้การรีวิวสินค้าเป็นคลิปวิดีโอก็สามารถลงใน TikTok ได้ลงใน Facebook ได้ลงใน YouTube ได้ แพลตฟอร์มต่างๆ สามารถมารีวิวที่เต็นท์และลงตามแพลตฟอร์มต่างๆได้ แพลตฟอร์มพวกนี้ลูกค้าเยอะมากๆนะอยากฝากไปด้วยนะครับ และที่ผมทำการตลาดอยู่นะตอนนี้ผมก็ทำการตลาดผ่าน Facebook แล้วก็ TikTok ที่ได้ลูกค้ากันมาเยอะๆฝากนายหน้าทุกคนนะครับ ลองทำงานกันดู ไม่ยากครับ และไม่ต้องทำงานหนักวันละชั่วโมงเท่านั้นคุณก็มีลูกค้าแล้วนะครับ ฝากไปด้วยครับ